วันพระเดือนมีนาคม ปีพุทธศักราช 2565 วันพุธที่ 2 มีนาคม 2565 แรม 14 ค่ำ เดือน 3 ปีฉลู วันพฤหัสบดีที่ 10 มีนาคม 2565 ขึ้น 8 ค่ำ เดือน 4 ปีฉลู วันพฤหัสบดีที่ 17 มีนาคม 2565 ขึ้น 15 ค่ำ เดือน 4 ปีฉลู วันศุกร์ที่ 25 มีนาคม 2565 แรม 8 ค่ำ เดือน 4 ปีฉลู นั่นก็คือปฏิทินวันพระประจำเดือนมีนาคม 2565 สำหรับคลิปนี้ขอบคุณท่านผู้ชมที่ติดตามรับชม สวัสดีค่ะ